และหลายคนเนี่ยฮะเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยเขาเพิ่งจะรู้จักกันแค่ภายใน สี่ห้า ปีนี้เท่านั้นเอง แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมศึกษามา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ศึกษามาตั้งแต่ในยุคที่ว่ายังไม่มีใครคิดว่ามันจะบูมจนถึงขนาดนี้ เรียกว่าศึกษามาก่อนที่จะเป็นที่นิยมในไทยตอนนี้ เรื่องการแปลงรถนี่นะฮะเราแปลงได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อย่างที่เขาขายกันอยู่รถ city car ตอนนี้ที่ตลาดแข่งขันมันสูงมากนะฮะก็เหลือคันละประมาณ ห้าแสนถึงหกแสนนะฮะแต่ว่ารถถ้าเรานำรถเก่าเนี่ยมาแปลงเนี่ยนะฮะ มันก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนกว่าบาท เพราะเขาใหม่ได้ระยะหนึ่งเวลาเขาเกิด สึกหรอเสียหายขึ้นมา หรือต้องการอะไรชิ้นส่วนขึ้นมาเนี่ยมันยังมันยังลำบากอยู่ยังยากอยู่ในการที่จะเบิกจะจะสั่งเข้ามานะฮะแต่ส่วนของรถดัดแปลงเนี่ยซึ่งมันเป็นรถแบรนด์ที่เขาใช้อยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วเนี่ยมาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยดังนั้นจะเสียชิ้นไหนเขาก็สามารถเปลี่ยนได้เลย อันนี้คือขั้นตอนที่หลังจากที่ถอดเครื่องออกแล้วตอนนี้เราก็เริ่มติดตั้งมอเตอร์เข้าไปนะฮะโดยมี adapter plate ต่อกับเกียร์เดิมแล้วก็พวกจุดยึดแท่นเครื่องแท่นเกียร์ต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่คันนี้ก็ประกอบมอเตอร์ประกอบเกียร์เข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วคราวนี้ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือวางพวกแบตเตอรี่ วางพวกอุปกรณ์ส่วนควบพวกแอร์พวกแบตเตอรี่ พวก control พวก charger พวก ดี ซี to ดี ซี มันก็จะสมบูรณ์ไปอีกระดับหนึ่งซึ่งก็คันนี้ก็วิ่งได้แล้วนะฮะ ในกระบวนการขั้นตอนของเรานี้นะฮะแปลงเสร็จเรียบร้อยเราจะมีวิศวกร รับรองทั้งด้าน วิศวกรไฟฟ้าระดับสามัญนะฮะแล้วก็วิศวกรเครื่องกลระดับสามัญนะฮะก่อนที่จะส่งหลักฐาน ไปให้กับเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกเป็นผู้ที่บันทึกทะเบียนให้ครับ สำหรับคันนี้นะฮะความเร็วทำได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็มอเตอร์ ก็ไม่ใหญ่ด้วยมอเตอร์ก็เล็กๆมอเตอร์ก็มอเตอร์ก็สิบห้าสามสิบกิโลวัตต์นะฮะนั่งแล้วรู้สึกเป็นไงดึงๆได้ไหม
โอ้ของหนักมาก
อันนี้มันเราทำมาเพื่อใช้บนทางสาธารณะตอนนี้ร้อยสิบแล้วนะความเร็วตากล้องนี่ต้องเอามือโหนหน้าต่างเลยนะ ช่วงนั้นเราก็ทำพวกดัดแปลงรถเป็นติดตั้งแก๊สซึ่งเราก็เลยคิดไปว่าถ้าแก๊สหมดน้ำมันเชื้อเพลิงหมดหรือว่ามันราคามันสูงขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีพลังงานทางเลือกซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ท่องเที่ยวต่างประเทศบ่อยช่วงนั้นก็เห็นต่างประเทศเขาใช้รถไฟฟ้ากันค่อนข้างจะเยอะแล้ว เราก็เลยสนใจรถไฟฟ้า คือไม่มีใครเห็นด้วยเลยฮะเนื่องจากว่ามัน มันเหมือนมันไกลตัวนะ แล้วก็มันไม่มีรูปแบบให้ให้เห็นน่ะในเมืองไทยไม่มีใครเห็นคือส่วนใหญ่แล้วสังคมเราเนี่ยจะมองว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นหรืออะไรที่ไม่เคยมีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เรามีความรู้ความสามารถกับรถทั้งคันแล้วเพียงแต่กระบวนการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปออกแล้วนำมอเตอร์เข้าไปใส่ซึ่งเรามีความรู้ด้านไฟฟ้าอยู่แล้วไฟฟ้ากำลังดังนั้นเราเอาสองสิ่งเนี่ยเข้ามาประยุกต์ดังนั้นเนี่ยเราจะฝืนมติของทุกคนที่เขาขัดขวางเราคืองานนี้เราต้องเดินให้ถึงจุดหมายเราลงทุนไปแล้วต้องทำให้มันจบก็ประมาณ ประมาณปีหนึ่งฮะเราก็ซื้อรถมาค่อยๆรื้อค่อยๆแกะนะฮะแล้วค่อยๆต่อเติมมีปัญหาก็ค่อยๆแก้แก้ไขทีละเปาะทีละเปาะไปจนกระทั่งมันสมบูรณ์แบบ ลูกศิษย์ลูกหาที่เราเปิดคอร์สอบรมทั้ง onsite และออนไลน์ก็รวมแล้วก็ประมาณสิบห้ารุ่นฮะก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็ประมาณห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยแล้วครับความฝันน่ะคืออยากจะให้มันเกิดการแพร่หลายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าเพราะมันเป็นการลดต้นทุนทุกอาชีพแล้วเรื่องคู่แข่งเนี่ยเรามองเป็นพันธมิตรฮะมองว่าใครก็ตามที่มาอยู่ในอาชีพเนี่ยมันก็จะต้องเกิดการแข่งขันแล้วมันจะทำให้การพัฒนาที่สูงขึ้นสูงขึ้นเราไม่มองเป็นคู่แข่งเราจะช่วยกันด้วยซ้ำไปคุณติดขัดปัญหาอะไรเราติดขัดปัญหาเรามารวมตัวกันเป็นสมาคมทุกวันนี้ผมทำ แนวนี้อยู่ครับ พออายุเราสูงวัยขึ้นเราก็เริ่มมองอีกรูปแบบแล้วก็ไม่ได้มองว่าว่าเราจะต้องร่ำรวยหรือว่าจะต้องมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลไม่ใช่ฮะตอนนี้เราทำยังไงเพื่อจะให้ให้ช่วยเหลือคนอื่นได้การช่วยเหลือคนอื่นนั่นก็คือสร้างอาชีพสร้างเครื่องมือทำหากินให้กับเขา